สวัสดีครับ ของเคน้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้ มาอัปเดต ชาแนลของเรากันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจาก หยุดทำคลิปไปนานเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ตอนนี้4โมงเย็นแล้วนะครับ เป็นวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ตอนนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ เป็นฤดูของการท่องเที่ยว เดี๋ยววันนี้เรามา อัปเดตฟาร์มของเรากันนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นภาพที่จับไปเป็นภาพด้านทิศตะวันตกนะครับ บรรยากาศก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ หลังจาก ก่อนหน้านี้เราเจอพายุนะครับ เจอพายุหนักมากเลยครับ หลายลูกมากเลยนะครับ มาดูกันว่าฟาร์มของเรา <laughs> มีอะไรหลงเหลือจากพายุบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแอบดูกันนะครับ อันนี้เป็น คือหลังจากที่เราโดนพายุเนี่ยเราก็ต้องเร่งฟื้นฟูครับ เร่งฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะครับ นี้พายุก็เพิ่งออกไปนะครับ ได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วล่ะ แต่ตอนนี้ถามว่ามีพายุเข้าเมืองไทยเราอยู่ไหมมีนะครับ ชื่อว่าพายุเอตาวนะครับ พายุเอตาวก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้เรามากนะครับ ตัวที่สร้างความเสียหาย ในฟาร์มของเรามากที่สุดก็คือโคนี่นะครับ ตัวนั้นทำให้ของเราเสียหายเยอะ สิ่งที่เราได้คือน้ำนะครับ น้ำในสระที่เรามองเห็นไกลๆนะครับ เต็มสระเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ทำลายหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูผักกันนะครับ ว่าช่วงนี้มีผักอะไรบ้าง ที่เห็นนี้นะครับเป็นผัก กาดขาว ตัวนี้เราเพิ่งลงได้ ไม่ ยังไม่ถึง1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าพายุเริ่มซาแล้วเราก็เริ่มลงผักนะครับ จากภาพที่เห็นว่าจะโตเร็วมากนะครับ โตเร็วแล้วก็กำลังน่ารักเลยนะครับกำลังน่ารักเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เราเพิ่ง ติดรากได้ไม่นานเราก็ใส่ ธาตุอาหารที่เป็นพวกไนโตรเจนเข้าไปนะครับ เรา ทำไนโตรเจนหรือว่ายูเรียจากกากกาแฟอย่างเงี้ยครับเราก็ฉีดพ่นแล้วก็แอบเอามา ลดบ้างนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะได้เร่งรากแล้วก็เร่งต้นนะครับ อันนี้ผักกาดขาวนี่รู้สึกว่าหนุ่มพีช ลงไปประมาณ800ต้นนะครับ800ต้นก็เยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็อันนี้ลง ช้านิดนึงนะครับ เห็นแปลงไกลๆโน่นวันนี้เราลงคะน้านะครับ อันนั้นเป็นคะน้ายอด คะน้ายอดก็ลงไปประมาณ500ต้นจากภาพที่เห็นนะครับ ก่อนหน้านี้ถามว่า มีอะไรบ้างที่เราหลงเหลือจากพายุนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราลงไปก่อนหน้านั้น ก็คะน้าละครับ เหลือเยอะสุดแต่ก็ไม่ถึงครึ่งนะครับ ถามว่าก็พายุอะครับ เราต้องทำใจเนาะทำใจแล้วก็เรียนรู้กับมันว่าเราจะทำยังไงแล้วก็เร่งฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้หลังจากที่พายุออกไปแค่1อาทิตย์ เราก็อย่างภาพที่เห็นแปลงนี้ ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็จะปลูกพร้อมกับ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับ ทั้งแปลงเนี่ยเป็นกระเทียมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราปลูกกระเทียมกินเองนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นผักกาดหอมอยู่ด้วยกันนะครับสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันเพราะว่าอายุมันต่างกันนะครับ ที่เห็นเป็นแกลบนะครับ เห็นไหมครับ แปลงที่เป็นแกลบ ตรงนี้ สองแปลงนี้ ก็จะเป็น กล้าใบยาสูบนะครับ เพราะว่าสองหนุ่มอินทรีย์ ก็อาชีพหลักตอนแรกหลักๆเลยของเราก็คือการทำไร่ยาสูบนะครับ เราทำถูกกฎหมายนะครับ ตัวนี้เราทำส่งโรงงานยาสูบ เรามีโควต้ากับเขานะครับ ปีนี้เราก็จะทำแต่ลดลงมาเยอะแล้วครับ เพราะว่า เราเริ่มที่จะมาทำเกษตร เน้นการปลูกพืชผักมากกว่านะครับ ปลอดสารอย่างแปลงที่เห็นนี้ก็ก่อนหน้านี้เป็นคะน้านะครับ แต่เป็นคะน้าแล้วก็เอาออกไปแล้วล่ะ ตัดส่งลูกค้าไปแล้วไม่พอกันครับ ปีนี้โดนตำหนิเยอะแยะมากมาย เนื่องจากสาเหตุของพายุนะครับ เท่าที่เราหลงเหลือเราก็ เหลือเอาคะน้าออกแต่ตรงกลางที่เห็นนะครับ เป็นทิวเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะครับกำลังโต อันนี้ก็ เขาก็หลุดรอดจากพายุมาได้ เราก็จะเห็นเป็นแนวนะครับ หลังจากนั้นพอแปลงคะน้าว่าง เราก็ใส่กวางตุ้งใบนะครับ กวางตุ้งใบลงไปที่ส่วนใหญ่เขาก็กวางตุ้งใบก็เอาไว้ทำสุกี้หรือว่าไม่งั้นก็บะหมี่เกี๊ยวเนาะ แล้วก็สับขั้น ถ้าเห็นเป็นภาพเล็กๆนะครับ นี่ต้นเล็กๆที่เห็นอยู่ก็จะมีทั้งกวางตุ้งใบแล้วก็ กะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีเราลง ส่วนแปลงนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับเพิ่งตัดคะน้าออกไปก็ยังจะ เห็นหลงเหลือซากอยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้องเอาหญ้าออกแล้วเราก็ปลูกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกพืชชนิดไหนนั้นเดี๋ยวเราดูกัน ที่เห็นเป็นเชือกนะครับ เป็นเชือกเป็นถั่วลันเตานะครับ เป็นถั่วลันเตาที่เราปลูกไว้แต่ก็ ทนอากาศไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทนพายุไม่ได้ที่เห็นก็จะเป็นใบแมงลักนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคะน้าเหมือนกันแปลงนี้จะเห็นชัดนะฮะ แปลงนี้จะเห็นชัดเลย เป็นแปลงคะน้าก่อนหน้านี้เหมือนกันครับ ในแปลงคะน้าที่จริงอ่ะเราใส่กระหล่ำปีลงไป แต่กระหล่ำปีก็สู้น้ำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> พอเราเอา คะน้าออกนะครับ ก็จะเห็นว่าเราเอาเป็นคะน้า ฮ่องกงลงมาแทนนะครับ ก็จะเห็นก็จะมีหญ้าบ้างนะครับ คะน้าฮ่องกงตัวนี้เราก็ลงไปได้ เกือบอาทิตย์ละครับ เกือบอาทิตย์ละ เริ่มแตกยอดเริ่มอะไรละ เห็นตรงกลางที่เป็น เชือกไหมครับ อันนั้นก็จะเป็นถั่วลันเตา ที่หลงเหลือก็จะเห็นสภาพนี้แล้วครับเนี่ย ได้แค่นี้แล้วครับ เพราะว่า พายุโอ้โหรุนแรงจริงๆปีนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่พวกนี้ก็จะรื้อแล้วก็เดี๋ยวเอาผักอื่นๆมาลงนะครับ ผักอื่นๆมาลงเดี๋ยวก็ดูกัน มาดูด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือ เจ้าพระยาแล้วก็มะเขือยาวฝั่งนี้โอ้โหแช่น้ำมาก สภาพที่เห็นนี่คือแค่ที่เหลือนี่ก็ดีมากแล้วนะครับอันนี้เพิ่งเอาหญ้าออกนะฮะเอาหญ้าออกต้นไหนที่อยู่ที่สูงหน่อยมันก็จะเจริญงอกงามแล้วก็ดูแล้วเหมือนกับจะเริ่มที่จะอยากเป็นดอกเริ่มเห็นผีเสื้อไหมครับเห็นผีเสื้อบินไหม นี่ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าอากาศเปลี่ยนผีเสื้อพวกนี้ก็จะมาวางไข่แล้วก็จะเป็นตัวหนอนนะฮะ นี่คือสภาพ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่มัน โดนฝนนะครับ โดนฝนมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรา กระตุ้นเขาหน่อยดูว่าเขาจะฟื้นไหม แต่ถ้าไม่ฟื้นก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันเดี๋ยวเราก็ หาอะไร มา ใส่อีกนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านสุดท้ายอันนี้ฝั่งนี้ผมหยอด ไอ้พวกถั่วไว้นะครับ เป็นถั่วปีอันนี้ดีนะครับขึ้นดีก็เริ่มโตแล้วล่ะจะได้กินแล้วล่ะก็จะเริ่มเป็นดอกให้เห็นละนะครับ ก็จะมีถั่วนะครับก็จะมีถั่วอันนี้ปลูกสับกับกล้วยไข่นะครับ ก็ภาพด้านนี้ผมจะเดินเร็วหน่อยนะ นี่นะครับกล้วยต้นนี้เจริญงอกงามอยากให้เห็นนะฮะนี่ก็จะมีถั่วด้วยนะครับเดี๋ยวเดินย้อนกลับไป ริมขอบ สระบ้างตอนนี้ผีเสื้อนะครับพออากาศเปลี่ยนที ผีเสื้อหรือว่าแมลงต่างๆเขาก็ชอบมาวางไข่นะครับเดี๋ยวก็จะกลายเป็นตัวหนอนเราต้องมีการฉีดพ่นไล่แมลง จากน้ำสมุนไพรอันนี้ก็เป็นถั่วเหมือนกัน อันนี้รู้สึกจะเป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ แล้วก็ถั่วนะครับน้ำเต็มสระเลยนะครับเห็นไหมครับ น้ำนิ่งน้ำเต็มสระเลย อากาศวันนี้ เนื่องจากตอนนี้มันก็ยังเป็นกระแสอิทธิพลของพายุอยู่ฮะ เป็นกระแสอิทธิพลของพายุอยู่ปกติเวลานี้ยังต้องมีแดดนะครับแต่วันนี้ไม่มีแดดละ เราจะเห็นริมขอบสระตอนนี้ ใบหม่อนหรือว่ามันเบอรี่ ก็โตมากพอสมควร นะครับ ที่เดิน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูโอ้ต้นหม่อนแถวนี้ต้นโตมากนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีคนขโมยปลาเราหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปจับขโมยกันนะครับอันนี้เป็นบล็อกโคลี่นะครับบล็อกโคลี่ที่หลงเหลือบริเวณนี้จะเป็นที่เนินบล็อกโคลี่ก่อนหน้านี้เราลงไป600ต้น เหลือแค่6ต้นมั้งครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็น อันนี้เป็นดอกแล้วเห็นไหมครับบล็อกโคลี่เป็นดอกแล้วตัวนี้ออเดอร์ดีมากนะครับ สั่งแต่ก็ไม่พอกันแล้วครับก็โดนตำหนิเยอะเลยเราก็พยายามที่จะทำออกมานี่มันน่ากินมากเลยนะครับ สีก็เขียวขึ้นนะฮะก่อนหน้านี้ในช่วงเดือน เมษายนที่แล้วพวกเราทำกัน สีไม่เขียวนะครับ แต่อันนี้โอ้โหสวยแล้วก็นี่เพียงก่อนหน้านี้ผมเห็นดอกเล็กๆเอง ผ่านไปแค่ไม่กี่วันผมมาดูอุ้ยดอกใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือพืชที่หลงเหลือนะครับ <laughs> พืชที่หลงเหลือจากพายุนะฮะ เดี๋ยวเดินมาดูด้านนี้เอาด้านนี้บรอกโคลีนี่ที่จริงทั้งแถบเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เป็นดอกเริ่มโต โอ้อันนี้ <laughs> เห็นดอกแล้วนะครับ หนุ่มพีทเขาเหลืออยู่3ต้นนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเมลอน เมลอนดูนะครับ เมลอนนี้ธรรมชาติของเขาปลูกปุ๊บติดปุ๊บเป็นดอกปั๊บนะครับ แต่ไม่หมายความว่าเราจะได้กินผลของเขานะฮะ ตัวนี้ทำยากมากนะครับ เรากำลังจะศึกษากันดูอยู่นะครับ ไล่มาเมลอนรู้สึกหนุ่มพีทจะ ถนอมไว้มากเลย4ต้น <laughs> มาด้านนี้ด้านนี้เป็นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี่อาให้มาก็เริ่มผมว่าเห็นดอกแล้วนะ เนี่ยมันก็เริ่มนี่เริ่มเป็นดอกนะครับเดี๋ยวก็จะมีผลให้เราเห็นกัน ก็จะแทรกอยู่บริเวณนี้อันนี้ก็หนีรอดจากพายุแข็งแรงมากนะครับเริ่มเป็นดอกแล้ว มาทางนี้ก็เป็นเท่าที่เห็นก็เป็นบรอกโคลีอีกนะครับ รู้สึกว่ากำลังจะเป็นดอก นะครับกำลังจะเป็นดอกกำลังจะได้ผล ครับมาทางนี้ แถบนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี้เอาหนีไก่มาจาก บ้านนะครับแล้วตอนแรกเราปลูกไว้ที่บ้านทำไว้เยอะแล้วไก่กินมาดูต้นนี้สตรอเบอรี่เขาจะมีไหลนะฮะที่เห็นไหมครับนี่แหละครับนี่วิธีการ เชื่อมไหลหรือว่าต่อไหลของสตรอเบอรี่ สองหนุ่มอินซีก็หนุ่มพีทเขาถนัดเนาะเรื่องการแบบ หยอดเมล็ดเรื่องการแบบเอาต้นอ่อนมาใส่เงี้ยก็คือไหลนะครับเขาจะ อธิบายไงดีมีไหลออกมาปุ๊บเราก็ทำเป็นคล้ายๆ เอาไม้จิ้มฟันนะครับหักครึ่งกลางแล้วก็ เหน็บไหลลงไป กับกระถางทำเป็นกระถางเล็กๆอย่างที่หนุ่มพีททำนี่แหละครับ ทำไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะติดนะครับรู้สึกอ้อมีตรงนี้อีก ครับ นี่เขาก็ทำแอบไว้อย่างนี้ครับเราก็จะได้เป็นสตรอเบอรี่ต้นใหม่นะครับสตรอเบอรี่ เราจะใช้ไหลมันในการเพาะพันธุ์นะครับในช่วงที่มันมีไหลเนี่ยเราจะไม่ได้ลูกมันนะฮะไม่ได้ลูก อันนี้ก็บรอกโคลีอยู่ฝั่งนี้เป็นสาระแหน่ฝั่งสาระแหน่ผมก็เอาหลบไก่มานะแล้วลองเอามาเสียบว่าโอ้โหตอนนี้เริ่ม นี่รอดตายจากไก่ แต่ก็ต้องมาสู้กับพายุที่นี่อีกทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็ สาระแหน่นะครับ อ๋อบรอกโคลีก็ยังมี โอ้ตรงนี้ต้นใหญ่อยู่นะฮะกำลังดูว่าจะเป็นดอกโอ้อันนี้แตงโมลงไปเยอะมาก แต่ที่เหลือเห็นเหลือแค่นี้ แตงโมลงเยอะมากครับที่เหลือเห็นเหลือแค่นี้ แล้วก็รู้สึกอ๋อมีดอกด้วยนะฮะมีดอกด้วย นี่ แต่มีดอกดูว่ามันจะเป็นลูกให้เรามาอ๋อเริ่มจะติดลูกแล้วนะครับ แตงโมพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับซื้อมากิน <laughs> มันก็เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันหลงเหลือนะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะ พูดยังไงดีมานั่งทอดอะไรได้กับ เหตุการณ์พายุที่ผ่านมานะครับ เราก็ทำป้องกันได้เท่าที่เราป้องกันนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการ ปรับปรุงแล้วก็รีบดูแลให้กับฟื้นสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะครับ น้ำนี่ก็อ้าวมีคนขโมยปลา <laughs> มีคนขโมยปลา <laughs> หนุ่มพีทนะครับ ตกปลาอยู่ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
ดูก่อน
เดี๋ยวนะ มีถัง ได้ เขาได้นะฮะ โอ้โห ตัวโต โอ้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู โอ้ นี่ขนาดนี้นะครับปลานิลนะครับปลานิลนี่ โอ้นี่ตกปลานะครับ นี่เราปลานิลนะครับปลานิลเราเอามาปล่อยในเดือน จำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวันแม่นะ ผมเอามาปล่อยไม่เยอะหรอกครับสระนี้ผมปล่อยไปแค่100 ต้นเองไหม
100 ตัว
100 ต้น100 กว่าต้น แล้วก็นอกนั้นก็เป็นปลาตะเพียนไม่เยอะ
100ตัวไม่ใช่100ต้น
100 ตัวขอโทษนะครับ100 ตัว <laughs> บอกปลาเป็นต้นละ <laughs> เดี๋ยวบอกผักเป็นตัวละทีนี้ <laughs> หนุ่มพีชก็นั่งตกได้ประมาณ 4-5 ตัวแล้วเนี่ย ใช้อะไรเป็นเหยื่อ โอ้ได้แล้ว
โอ้ยล่วง
แต่ตัวเล็กใช่ไหมนั่น
ตัวเล็กไป
อ๋อ ตัวเล็กปล่อยไปก่อนครับ คือช่วงนี้เขากำลังจะไข่นะฮะ พอดีวันนี้ เราห่วงเรื่องอาหาร กลัวจะ ไม่มีอาหาร <laughs> หนุ่มพีชเลยใช้อะไรเป็นเหยื่อเอ่ย
ไส้เดือนเล็ก
โอ้ไส้เดือน <laughs> ไส้เดือนเล็กๆนะครับ ไส้เดือนเล็กๆ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาออกนะ ใช้เบ็ดกี่หลังเนี่ย
หลังเดียว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวหนุ่มพีทได้ปลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งกำลังเริ่มจะกินเหยื่อนะครับ ดูว่าเขาจะได้ตัวใหญ่ไหมนะครับ รอบนี้ เนี่ยนะครับก็เป็นวิถีนะครับ มีปลาเราเริ่มปล่อยในเดือนสิงหาคมเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน นับระยะเวลาก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา3 เดือน 3 เดือนปลาตัวโตขนาดนี้นะครับ ในเรื่องของอาหารตอนนี้เราก็ หายห่วงอะครับ หายห่วงเพราะว่าในน้ำเราก็มีปลาแล้วล่ะ ส่วนไก่ โอ้โห อันนั้นตายเกือบหมดเลยครับไก่ <laughs> ไก่ช่วงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะโรคห่า ครับโรคห่า ก็ลงนะครับ แต่เราก็ยังดีว่าในสระเราก็ปลาเราพอทานได้นะครับ เห็นทิวตรงนี้ไหมครับหญ้าจะรกหน่อยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักนี่เราปลูกสลับกับหญ้าแฝกนะครับ อันนี้เจริญงอกงามดีมากหญ้าแฝกถิ่นต้นแค่นี้นะครับ แต่สามารถยึดขอบตลิ่งไว้ไม่ให้พังแบบอุ้ยเหลือเชื่อมากนะครับรากของเราเขา ไม่อยากจะเชื่อว่าเราก็ปลูกประมาณศอกเนาะศอกของผมแหละสั้นๆประมาณ2 คืบ มันก็สามารถยึดหน้าดินไว้ได้เยอะเลยนะครับ ถือว่าได้ผลดีเยี่ยมนะครับ ฝั่งนี้ก่อนหน้านี้เป็นผักกาดขาวไม่เหลือเลยครับ ได้ไหม โอ้ได้แล้วนะครับ โอ้อย่างนี้เลยนะครับ วันนี้คลิปเราก็มาจบกันตรงมาดูคนขโมยปลานี่แหละครับ <laughs> คนขโมยปลา ขโมยแต่เราก็กินนะครับ ตัวประมาณนี้เราก็ทำอาหารได้หลายอย่างแล้วครับ ช่วงนี้แต่รออีกสักนิดหน่อยก็คงจะตัวโตขนาดนี้ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเราใช้อะไรเป็นอาหารในการเลี้ยงปลานะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ เห็นต้นมันเบอรี่นะครับไหมครับ เราก็ใช้ใบของเขายอดของเขานะครับ ในการให้อาหาร เพราะว่า ปลาพวกนี้ก็จะกิน ยอดมันเบอรี่กินใบ แล้วก็เราก็ตัดเป็นกิ่งเลยครับลงไปเพราะว่าเปลือกของมันเบอรี่เนี่ยปลาก็จะกินซึ่งสารอาหารจะเยอะมากนะครับ ในสระเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราใช้ผักบุ้งลงไปลอยเยอะมากตอนนี้เริ่มเฮี้ยนหมดแล้วครับ <laughs> เฮี้ยนจะเริ่มเตียนแล้ว เพราะว่าปลาเริ่มโตเขาก็กินอาหารพวกนี้นะครับ ตรงข้ามด้านโน้นตอนนี้บัวนะครับ บัวก่อนหน้านี้เราจะเห็นแค่ไม่กี่ดอกนะครับ ในช่วงตอนเช้าตอนนี้เห็น 5-6 ดอกขึ้นมาก็สวยนะครับ แต่คาดว่าอีกไม่นานถ้าปลาโตบัวก็คงจะสูญพันธุ์เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะฮะอาหารปลาเราจะทำวิธีการแบบนี้นะครับ ที่เห็นซากนี้ก็คือฟางนะครับ เราจะใช้ฟางในการหมัก แต่นี้ผมมาหมักใส่ถุงนะครับ เราใช้ขี้วัวนะครับ มูลวัวในการผสมกับฟางนะครับ หมักแล้วก็ฉีดด้วยน้ำหมัก หรือว่าฮอร์โมนต่างๆ ที่เราหมักจากน้ำหมักจากธรรมชาตินะครับ ฉีดไปแล้วก็คลุกเคล้าเก็บทิ้งไว้ ประมาณ 15 วันถึง 15 วันขึ้นไปนะครับ มันก็จะเริ่ม มีไรแดงนะครับไรแดงซึ่งจะเป็นอาหารปลาได้นะครับ ส่วนตรงนี้เรายังไม่ได้หมักตัวนี้ผมใช้แค่น้ำหมักฉีดลงไปก่อนหน้าเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้เอา มูลสัตว์มาผสมนะครับ เพราะว่า เห็ดครับ เห็ดฟางขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ โอ้โห เห็ดนี้เป็นตัวการันตีเลยครับ ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ตรงไหนไม่มีสารเคมีเห็ดก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นแค่เศษฟาง เพราะว่าเห็ดเราเก็บไป 2-3 รอบนะครับ ได้กินด้วยปีนี้ก็เลย หลังจากที่ฟางนี่เพาะเห็ดไปปุ๊บนี่เราก็เดี๋ยว เอามูลสัตว์มาผสมแล้วก็ทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาเป็นอาหารปลาได้หรือไม่อย่างนั้นก็เอาไปใส่ต้นพืชนะครับ ตอนนี้ของเข้น้อยฟาร์มจากมุมที่เราเห็นนี่เราก็จะเริ่มลงผักให้เต็มพื้นที่แล้วครับ เพราะว่า เมื่อไม่มีฝนเนี่ยอะไรก็ทำได้นะฮะแต่ก่อนหน้านี้มีฝนสิ่งที่เราทำได้คือทำใจนะครับ <laughs> ทำใจแล้วก็ประคับประคองให้ผ่านช่วงระยะเวลาฤดูนั้นไปนะครับ แล้วก็ด้านทิศใต้ที่เรามองเห็นนะครับ ตรงนั้นเป็นทุ่งนาเราเอาข้าวออกแล้ว ปีนี้ข้าวเลยได้มากกว่าเท่าตัวนะครับ จากการบริหารจัดการน้ำที่ดี นะครับ ไม่มีการสูบน้ำเข้า ไม่มีการสูบน้ำออกเลยนะครับ ซึ่งโอ้ได้อีกแล้ว อันนี้ตัวเล็กหน่อย ไม่มีการสูบน้ำเข้าน้ำออกทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ปีนี้เราลงทุนทำนา1ไร่ มีค่าไถ ไขพวน ค่าพันธุ์รวมแล้วทุกอย่างผมตีให้อยู่ประมาณ 1,000 บาทต่อไร่นะครับ แต่ก็ผลผลิตก็ได้ข้าวมา 10 กระสอบ ประมาณนะครับ บวกลบข้างบนลงล่างได้เลย เพราะกระสอบของแต่ละคนไม่เท่ากัน วันนี้ของแค่น้อยฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตกันซะหน่อย เพราะว่าก็ห่างหายไม่ได้อัปเดตกันนานมากนะครับ ให้เห็นว่าโอ้โหเรารอดจากพายุอยู่นะ เราไม่ได้หายไปกับพายุนะ ตอนนี้เอตาวนะครับ พายุเอตาวที่เข้ามามีผลกระทบ เราจะเห็นนะครับว่าท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แต่ก็ดีที่เขาไม่ตกนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะลงไปอยู่ที่ภาคใต้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศดีหนาวเพชรบูรณ์ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เสาร์อาทิตย์นี้แทบไม่ได้นอนเลยครับ รู้สึกว่าเสียงมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์โอ้โหข้างถนน แต่ตรงของแค่น้อยฟาร์มตรงนี้อยู่ไกลจากถนน ก็ไม่ค่อยได้ยินหรอกครับ แต่เพียงแค่ว่าบ้านพักของเราเน่ะอยู่ในเขตเมืองหน่อยนะครับ วันนี้ของเคน้อยฟาร์มชาแนลนะครับ ก็มีอะไรที่ดูแล้วผ่อนคลายนะครับ ให้ได้แนวคิดในเรื่องของล้มแล้วจะลุกอย่างไรนะครับ <laughs> ล้มแล้วลุกอย่างไร แต่พวกผมนอนกันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ เป็นเดือนพายุหลายลูกมากเข้านะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจนะครับทำใจแล้วก็ รีบฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินหรือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หลักในการฟื้นฟูก็จะมีนะครับ หลักในการฟื้นฟูดินก็จะมี แต่สิ่งที่เราได้อย่างหนึ่งก็คือแหล่งน้ำตรงนี้ปกติแล้วในช่วง ปลายฝนต้นหนาว ตรงนี้ก็เริ่มแล้งนะครับ แต่ที่เห็นคือความชุ่มชื่นของแหล่งน้ำที่เราทำมันขึ้นมานะครับทำมันขึ้นมา นี่ก็ตรงไหนมีน้ำแล้วก็หมายความว่าจะมีชีวิตต่อไปอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำจึงเป็น อีก สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สองหนุ่มอินทรีย์อยากย้ำเน้นว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในการทำเกษตรนะครับ เราต้องมีแหล่งน้ำที่พอเพียงนะครับ หลังจากนั้น เรื่องปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมใดๆ เราก็ศึกษาเรียนรู้ป้องกันแก้ไข แล้วก็ ฟื้นฟูถ้าเกิดว่าเกิดภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ จิตใจของเราต้องเข้มแข็งนะครับทำเกษตร <laughs> ทำเกษตรนะครับ งานหลักก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับตรงนี้ก็ค่อยๆทำไปจนวันหนึ่งมันคงกลายเป็นงานหลักได้ ก่อนหน้านี้เราไม่มีอาหาร แต่ที่เห็นที่หนุ่มพีทเขากำลังนั่งตกปลาอยู่ เราก็เริ่มมีอาหารแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นตัว ชี้วัดให้เห็นว่าสิ่งที่ทำ ทุกอย่างมีเหตุ ปัจจัยผลของมันก็จะเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่เราได้ทำนั้นนะครับ สิ่งดีๆอะไรที่ของเคน้อยฟาร์มของเราโดยสองหนุ่มอินทรีย์ได้ทำขึ้น ถ้า แชร์เพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่นได้ก็ แชร์ได้นะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์นะครับ มีข้อมูลใดๆอยากถามคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลโดยสองหนุ่มอินทรีนะครับ ก็มีสิ่งดีๆ หลังจากพายุได้พัดผ่านไป อากาศที่สดใสถึงวันนี้อาจจะดูมืดครึ้ม แต่ยอมรับเลยว่าอากาศดีมากเพชรบูรณ์นะครับ ใครอยู่ไกลๆมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ภูทับเบิก รู้สึกว่าจะมีเพื่อนมาจากหาดใหญ่เห็นจะนั่งเครื่องมาแล้วครับ วันเสาร์นี้นะครับ นั่งเครื่องมาลงที่ขอนแก่นแล้วก็เหมารถขึ้นภูทับเบิก หลังจากนั้นก็ต่ออีก2 คืนนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่เขาค้อแต่ก็คงไม่มีโอกาสได้ไปเจอหรอกครับ แต่ก็ทักทายมา ถ้าฟาร์มของเราเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็จะมีที่กางเต็นท์ให้มีห้องน้ำให้ก็พักได้นะครับ วันนี้เราสองหนุ่มอินทรี คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปจากภาพคนขโมยปลาตรงนี้เลย <laughs> ครับสวัสดีครับ